มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
แม่
ได้
ไม่เจอกันมา 2,000 กว่าปี
โอ้
ยังแก่เหมือนเดิมนะ
โอ้ยดิติคนนู้นแก่คนนี้แก่ท่านก็เหมือนกันนั่นแหละไม่แก่ก็ไม่หนีต่างจากข้าหรอก
แต่ข้า smart กว่า
ก็อันนี้ก็ไม่เถียงหรอกคนหุ่นดี นะมีสมุนไพรช่วย
รู้ได้ไงอ่ะ
ว่างเป็น
จะขึ้นรถไฟ
จ้า
พวกท่านสองคนเนี่ยจะไร้สาระอีกนานไหมเนี่ยช่วยสอนวิชาให้กับพวกข้าหน่อยได้ไหม
ใช่ตอนนี้เสียนาฬิกามากเลยเนี่ย
เสียเวลา
เวลาต้องดูในที่นาฬิกาไหมล่ะต้องฝึกวิชาแล้ว
ถ้าเสียเวลาแบบนี้อาจารย์
เอาขอสักกลอนนะ
ไง ไม่ใช่ให้รีบมอบของนี่จะบอกให้ว่าตอนนี้มันเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องอะไร
เอ้า ก็ตะเภาแก้วตะเภาทองโดนไอ้ชาละวันจับตัวไปนะสิ
จริงเหรอ
จริงอะสิ
เอางั้นเอา
มอบของพิเศษให้มันจะได้เดินทางไปช่วยตะเภาแก้ว
ตะเภาแก้ว ของพิเศษฉันซ่อนไว้ที่นี่นี่เป็นเทียนระเบิดถ้ำ เพราะกว่าจะถึงตัวเจ้าชาละวันได้มันจะมีถ้ำป้องกันเทียนเล่มนี้เท่านั้นที่จะระเบิดถ้ำให้มันเปิดได้
เฮ้ย แค่ไล่มนต์ไฟติดเลย
ฮ่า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 เป็นไง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
พาศพไปเลยเอา
พ่อยังไม่ตายวันเกิด
วันเกิดอาจารย์อ๋อนี่คือเทียนศักดิ์สิทธิ์
ระเบิดถ้ำระเบิดน้ำได้ด้วย
ไปจุดเวลาที่ถึงถ้ำแล้ว
ครับได้ครับอาจารย์
ไก่ทองได้แล้ว
ได้แล้ว
อาจารย์แล้วของข้าล่ะ
อ้าวหมดไปแล้วไม่มีสิ
เอาแล้วข้าจะเอาอะไรไปช่วยสาวๆอ่ะ
ไอ้ไก่เงิน
จ๋า
มานี่มานี่
อาจารย์ค่ะอาจารย์ค่ะ
ไก่ทองได้ นี่เมาใช่ไหม
อาจารย์จะทีมน้องชายข้าแบบนี้
แอบแอบอาจารย์แอบ
อาจารย์พาว่ายน้ำมา
อาจารย์
มันมึนน้ำ
อย่าให้รู้ได้เหลือกี่กระป๋องเนี่ย
อาจารย์
นี่ไอ้ไกลเงิน
จ้า
ของเองเนี่ยต้องใช้อันนี้ ของดีของอาจารย์
โอ้โหอะไรอะอาจารย์
พระนึ่ง
เฮ้ยอะไรอะ
พระอบหยอกเล่น
โอ้ยเอาหยอกเล่นนะจะได้อารมณ์ดี
นี่
มันก็น่าจะถีบอาจารย์แบบมันแบบ
กล้าเหรอเอางี้ไปเปิดยามคับขันเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยสี่ยอดกุมารจะมาช่วยเจ้า
เฮ้ยเปิดออกมา
แล้ว
สี่กุมารจะออกมาเลยเหรออาจารย์
มาช่วยเจ้าเอง
เปิดอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยเปิดอย่างเงี้ยแหละ
แล้ว
เขาก็จะออกมา
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ้าวแล้วมาเปิดอะไรตอนนี้ไอ้จริงๆเลย
โอ้ยคนเราไม่ใช่จักรยาน
ทำไมอ่ะ
ถีบจังเลย
สมควร
ไปเปิดที่อื่นดิไปเปิดที่แบบปากทงปากถ้ำไอ้ชาละวันเปิดตรงเนี้ยเปลืองเอฟเฟกต์ปะเนี่ย
ไปเปิดปากช่องด้วยปะก็ไม่รู้ชาละวันอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวนี้ลูกศิษย์เถียงจังเลย
ไม่รู้คุยกันเราเองไงถ้าคุยกับผมเดี๋ยวผมก็โดน
หนีออสมาเจอปวดหัวทั้งวันเลยวันนี้
ต่อปากต่อคำด้วย
ไปเปิดที่ปากถ้ำ
โอเคครับ
ไปเปิดปากช่องทำไมอะ
ปากช่องที่ปากถ้ำไง
ปากช่องถ้ำอะไรเงี้ยแหละ
ถูกต้องครับ
เข้าใจไหมเอาเก็บไว้ให้ดีเดี๋ยวหายอ่ะก่อนจะไปก็เดินทางไปให้มันคึกคืนสนุกสนานกันก่อนนี่ของใครหอกใครอ่ะ
ของมันครับ
ไหนลองไป
ไปลงไปจัดให้มันคึกคืนหน่อย
ครับผมไปพวกเราจะไปปราบไอ้เข้เอาอาวุธใส่เป้แล้วออกทางไกลพวกเราเดินออกมาจนภัยไปทำอะไรเพื่อไปปราบไอ้เข้
พวกเราก็จะข้ามด่านเทพบัตทิ้งเขาจะทำบัตเคนตรงตาปากทำที่จะใช้จะทำเขาจะทำกูจะเทงจะทำได้ทุก
ไก่ทองและไก่เงินสองพี่น้องออกเดินทางไกลมุ่งหน้าจะไปไหนอ้อไปปราบไอ้เข้
เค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 เอาเคนจะเคนกูจะพังที่จะพบจะเคนจะพังทางเคให้
โอ้ยก็ง่ายเกิน
ไปปราบไอ้เข้
ไปปราบไอ้เข้
สงสัยว่าอาจารย์ทนได้นานมากเลย
เดี๋ยวมันเหนื่อยมันก็หยุดเองแหละ
ไป
ไปดีกว่าไกลเงิน
ไปไก่ทอง
ไป
ขอบใจมากอาจารย์
โชคดีโชคดี
ค่ะพี่ค่ะ ใจเย็นๆค่ะมาหนูจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับพวกพี่ อะไรอ่ะ
ไม่ใช่หนูไม่ใช่นางโกง
หนูตกใจอะค่ะพี่ หนูใจเย็นนะคะอย่าลุมกันได้ไหมคะหนูสองคนมีชิน
ถ้าแน่จริงอ่ะก็มาคนละ
ทีละคนเฮ้ย มานี่ก่อนไม่ได้แล้ว ผู้หญิงมี2 คนแต่เรามี3 คนมันต้องแบ่งกันมันต้องเสียสละ1 คน เอานี้ แต่เข้าไปทีละคน OR น้อยออกใครแพ้ ออกใครน้อยออกเข้าใจไหม
ได้เลยท่านชาตามมือ
ชาละวัน OR สั่นด้วย OR น้อยเอาออกไป
ไม่ออกเลย
อายุน้อยออกไป ทีนี้เจ้ากับข้า
ยิงยาวยิงชุบ
เจ้าข้าไปก่อน
มันจะเข้ามาแล้ว ใจเย็นๆค่ะ
เอาเลยพี่ชู
เมียมันชื่ออะไรเมียมันชื่ออะไร
พี่ชูช่วง ร้านมหาสนุก
สวัสดีค่ะ
เฟี้ยวมากสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องครับคันนี้รุ่นอะไรครับเนี่ย
คันนี้นะคะคือใหม่ Isuzu D-Max Highlander Pick Up 4 ประตูเหนือลิมิตพิชิตโลกปลดล็อกนิยามใหม่ของรถ Pick Up สุดยอดยนตรกรรม Pick Up ระดับ top class จาก Isuzu ค่ะ
โอ้ยว้าวมากๆเลยนะครับทำไมมันสวยได้ใจขนาดนี้ครับเนี่ย
สวยได้ใจแน่นอนค่ะด้วยกระจังหน้าแบบ 3 Dimension ดุดันสะกดทุกสายตาเลยนะคะกับ Silky Silver และ Dark Grey ค่ะและไฟหน้านะคะดีไซน์ใหม่แบบ New Isuzu Vision by LED ค่ะมาพร้อม Multi Functional Daylight เป็น Daylight ทั้งไฟหรี่และไฟเลี้ยวเลยนะคะ และไฟท้ายนะคะเป็นแบบ Triple Armor LED ค่ะสัญลักษณ์ใหม่แห่งความโดดเด่นล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วดีไซน์แบบ Turbine Spiral และขนาด 17 นิ้วดีไซน์แบบ Aero Screw โฉบเฉี่ยวทันสมัยสุดๆเลยนะคะแล้วก็ยังมี Air Curtain ที่กันชนหน้าค่ะนวัตกรรม Aerodynamic ที่ลดแรงต้านอากาศแบบฉบับรถหรูเลยนะคะยังไม่หมดนะคะมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS 3D Imaging Stereo Camera ค่ะที่มีมุมมองที่กว้างแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นมาพร้อมเรดาร์2 จุดและเซ็นเซอร์ 8 จุดรอบคันเลยนะคะ เป็นไงคะ
ครบจบที่อีซูซุแบบนี้ต้องจัดละครับ
ใช่อย่างนั้นจองเลยไหมคะ
จองแน่นอนพี่เนี่ยแฟนด้อมอีซูซุอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวหนูไปเตรียมเอกสารให้เลยนะคะ
จัดเลยครับ
ได้เลยค่ะ
จัดเลยครับ
ขอบคุณนะคะนั่งรอ
เฮ้ย
สวัสดีพี่จิ๊บ
ไอ้ดะ
จ๋า
เฮ้ยที่แต่งตัวแบบนี้ต้องทักปะวะเนี่ย
โอ้โหต้องทักเลยสิพี่แต่งมาขนาดนี้แล้ว
แต่งมาทำไมอ่ะ
โอ้โหจะไปเล่นน้ำมาสิ
อ้าวนี่แถวบ้านมีสวนน้ำเปิดใหม่เหรอ
แถวบ้านน้ำท่วม เตรียมความพร้อมครับผมเดี๋ยวนี้แถวบ้านผมน้ำมันท่วมไงพี่
โอ้ยน้ำท่วมใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยพี่มีคาถาเว้ยสามารถไล่น้ำได้
พูดจริงพูดจริง
พูดจริงดิ
เอ้าถ้ามีก็บอกมาสิ
พนมมือเลย
ครับผม
ว่าตามนะ
แน่นอน
นะทีมานะ
นะทีมานะ
อย่ามาเลยนะ
อย่ามาเลยนะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
เรือนะ
เรือนะ
ห่วงนะ
ห่วงนะ
แพนะ
แพนะ
อย่ามาเลยนะ
อย่ามาเลยนะ
อย่าท่วมเลยนะ
อย่าท่วมเลยนะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะ นี่ <laughs> มันติดอยู่เดียวเลยไอ้นะจ๊ะนะจ๊ะเนี่ย
นะจ๊ะ
มันของสำนักไหนมันคุ้นๆมากเลย
นะจ๊ะใช่ไหม
ใช่
ลุงให้มา
ลุงไหน
ไม่รู้ไม่รู้
พี่เล่นขนาดนี้ผมให้เลย
อ้าวให้พี่ทำไมอ่ะ
ผมเป็นห่วง ไปนะไปนะอย่าตามมานะขอร้องขอร้องละจ๊ะละจ๊ะ
ขังรวมเลยนะ
เข้ามาแล้ว ใจเย็นๆค่ะ
เอาเลยพี่ชู
เมียมันชื่ออะไรเมียมันชื่ออะไร
พี่ชู
เรากลัว
เอาอีกครับอีก
มันเข้าใจผิดคิดว่าข้าเป็นวอลเลย์บอล
อ้าวทำไมอ่ะ
ตบเอาตบเอา
อ้าว
พามพามพาม
เจ้านี่ไม่ใช้ไม่ได้จริงๆแค่นี้ก็ทำไม่ได้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ <laughs> แม่นางสองคนนี่ คงจะต้องถึงมือเจ้าซะแล้วล่ะ
อ้าว แล้วเดินไปทำไมครับเนี่ย
ไปจัดการพี่เป็นพี่ใหญ่ ไปจัดการมัน มันฤทธิ์มากอีกสองตัวเนี่ย
พวกเราจะใจอ่อนถ้าใจจะใจอ่อนถ้ามีคนมีลีลา
เฮ้ยเขาชอบคนมีลีลา
ดนตรีมา
เฮ้ย ยอดตามตามตามเฮ้ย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  เฮ้ย ตาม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 เฮ้ยเฮ้ยตามตาม
ไม่ได้ไม่ได้ โดนไม่โดน
ไม่โดนอย่ามั่วอย่ามั่วรู้มากไง
อุ้ยยังไม่สาแก่ใจมันอีกเหรอ
ยังไม่โดน
จะทำตัวเองตึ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 ง โอ๊ยเจ็บเจ็บมืออ้าว นี่พี่เดี๋ยวเป่าให้
ออกมา
ฝากไว้ก่อนเถอะ
อยู่นู่น เจ้าสองคนเนี่ยมันร้ายนัก ถ้าอย่างนั้นอะไร ไปโดน เจ้าสองคนเนี่ยมันร้ายนัก ถึงเวลาแล้ว
โอ้
ม จะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้า เพ ทั้งที่อยู่โรงงาน
ได้ตัวมันแน่
โอม จะเสกคาถาลงหน้าหน้า
เมื่อไหร่จะเป่าคะเนี่ย
อะไร
โอ้ไม่ใช่ชุมทางเสียงทอง
โหยังไม่ถึงท่อนฮุกเลย
จะโชว์ไปไหนเป่าเลยค่ะ
เอาเหรอ
หลงจนขาสั่นหมดแล้วเนี่ย
ว่ง
เฮ้ย เฮ้ยเอาละต้องหมดแล้วต้องหมดแล้วท่านพี่
เฮ้ย
นางสองคนต้องหมดแล้ว
ยังไม่เข้าที่
อุ้ยเป็นไงเข้าไหมเข้าไหม
อ๋อบอกเลยว่าขึ้นตาเลย
เฮ้ยเยอะ ฮะเฮ้ยตาเลยอีกแล้ว
อุ๊ยเดี๋ยวนะ
อะไร
แกงหมูใช่ไหม
ไม่ใช่แกงเนื้อสตอ
ชัดเลยชัดเลย
ที่บอสทำหน้าสตูใช่ไหม
นั่นฮะยังไม่นี่
พอแล้ว ยอมแล้วจ้ายอมแล้ว
ตอนนี้เราจะข่มขืนแม่นาง เฮ้ย
หยุดนะ หยุดนะเจ้าชาละวันเจ้าอย่าแตะต้องผู้หญิงสองคนนี้
กลับไปซะ เจ้านี่หาที่อยู่แท้ๆ
หาที่ตาย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เจ้าจะได้เจอกับน้องของข้า
ไม่ต้องห่วงพี่ชาละวันเดี๋ยวข้าจะสั่งสอนมันเองเอ็งมีวิชาอันใด เอ็งสำแดงวิชาของเจ้ามา
มาแล้ว
ส่วนข้านั้นก็จะสำแดงวิชาที่ข้ารำเรียนมากว่า 2,000 ปี
ไกลเงินเดี๋ยวข้าจัดการเอง
ได้
เฮ้ยโชคดี ที่ข้าได้เทียนศักดิ์สิทธิ์มาเพื่อฆ่าเจ้า เจ้าจงตายซะ
เฮ้ย
ชลันทูพี่ชลันทู
โอ้ย
เต็มหน้าเลย สุดยอดเลยพี่
ไอ้ทองอย่ายอมแพ้
ระวังน้ำตาเทียนนะคะ
ไอ้ควันไม่เท่าไรไอ้กลิ่นแรงใช้ได้ แต่ข้ารู้แล้วรอบนี้เบี่ยงมาหน่อยดีกว่า ไม่โดนหรอก
เอาออกข้างหน้าหน่อยค่ะ ไว้หน้าไว้หน้า
โอ้ยท่านพี่ระวัง
ตายได้แก
เฮ้ยอย่าละเว้ย เร็ว
รอบสุดท้าย กรอบเต็มปากเลยมารอบสุดท้าย
จัดการมัน
มา
ไปท่านพี่ไป
สู้เขานะคะพี่
อันตราย
วิชามันแกร่งกล้านะ
เดี๋ยวแกเจอข้าแน่ นี่คือวิชา พระอบจักรพระอาจารย์ตุ้ยนุ้ย เอาแล้วนะ จะเปิดแล้วนะ สี่กุมารช่วยข้าด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรกันนี่
เอาแล้วนะ จะเปิดแล้วนะ สี่กุมารช่วยข้าด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรกันนี่
สุดยอด มาแล้ว
ท่าน นอกพระอบแล้ว
ตัวอะไรเยอะแยะเลยนะฮะ
อันนั้นคือชาละวันเจ้าต้องต่อสู้กับมัน
เอ้าไอ้พวกนี้เหรอ
ใช่
นี่
โอ้ก็เพิ่งออกจากพระอบไม่เมื่อยเลยเนี่ย
เจ้ากล้าเข้ามาในถ้ำเรา พวกเจ้าสี่คนอ้าวยายพาหลานมานำเที่ยวเหรอ
ยาย จัก
ฮะ
จัก
ชื่อจัก
อ๋อจัก
ตอนนี้ข้าได้รับคำสั่งจากอาจารย์ให้มาปราบพวกเจ้า
เดี๋ยวแกกับข้าเป็นคนละเรื่องมาเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
เอาไม่รู้เขาส่งมา
ดีจังเลยผู้ชายเยอะชอบ สู้กันเลยจ้ะ
เนี่ย
ชายเยอะ
เขาสั่งให้มาช่วยผู้หญิงเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวข้าจะจัดการพวกเจ้าให้หมด แล้วจะเอาเจ้ามาทำเมียให้ได้ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ถึงเวลาแล้วสินะ ที่พวกเจ้าจะได้เจอกับน้องของข้าอีก
ไม่เอาเองอะ
ไม่ออกเอง
ปากแก่ๆของแกซะ
เจ้าไปสู้กับมันไป
มา
สู้เขาสู้เขา
เดี๋ยวนี่ให้มาสู้กับมันไปตลกกับมันทำไมเนี่ย บ้าปะเนี่ย
เขาชวนเล่น
ไม่ต้องไปเล่นกับมันแต่การมันไปเลยฆ่ามันเฮ้ย
ปัง
แรงมาก เป็นยังไง ทีนี้เจ้าจะส่งใครมา
แรงเลย
อ้าวนึกว่าใครไอ้แกนี่เอง
แกนี่ เดี๋ยวจักรวิเศษของข้า จะหมุนไปบั่นคอของเจ้าไอ้ เงย
อาวุธร้ายแรง
ขยับยอง เยื้องยาง อย่างพยัก
เป็นไร
ยัง ร้องไม่จบเลย
นิ้วแกอยู่นี่
เดี๋ยวก่อน
ไม่ไหวแล้ว
อะไร
ยังร้องไม่จบเลย แกคิดว่านิ้วฉันขาดแล้วใช่ไหม
นะขาดแล้วนิ้วนี้
นิ้วนี้ขาดแต่นิ้วนี้ยังดีอยู่
โอ้โห ก็ชนะแล้วก็ยังไปแอคให้มันทิ่มตาเนาะ เฮ้ยถ้าอย่างนั้นแล้วก็พวกเรา ลุมมาเลย
ไม่ต้องสู้กันเดี๋ยวใจเย็น
ทำไมอ่ะสู้กันดิ
นี่ก่อนจะสู้กันดูโน่น
อ้าว
อ้าวเป็นไง เป็นไง
สู้แทบตาย
เอาเดี๋ยวเคลียร์กันเลยเคลียร์กันละเฮ้ย นี่อะไรเนี่ย
ตาเทียนเกาะหน้าค่ะ
เอางี้ได้ไหมแบบ พวกก็หลายคนก็เอาไปอย่างงี้มันก็ เอางี้เฮ้ยเดี๋ยวเราหุ้นค่ากัน
ทำไม
จะขออยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเลยได้ไหม
โอ๊ย บ้าเหรอมันต้องแยกมันต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอันนี้ต้องสู้กันจริงจังค่ะแล้วน้องเห็นคนหนึ่ง
ใคร
พี่คะ
นี่ยังไม่ได้สู้เลยเนี่ย
พี่สั่งยังไม่ได้สู้ใช่ไหม
พี่สัง
พี่ใช้
ตาละห้อยตาละห้อย
พี่สังดึกแล้ว
พี่สั่งคะ
พี่สังปล่อยพลัง
พี่สั่งอีกนิดนึงนะ
ปล่อยพลังจบเลย
พี่สัง
อีกนิดนึงได้ไหม
ก๊อกสุดท้ายพี่สัง
ปล่อยพลังจบเลยพี่สัง
ทำเพื่อน้องนะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วรวบรวมพลัง
มาแล้วยัง
อย่างนั้นแล้วก็จะได้เจอกับข้าเฮ้ย
พี่สัง
มาแล้ว
เอาอีก
มีหลายตัวมีหลายตัวพี่สัง
เอาอีกพี่สังสู้ เหลือตัวพี่สังเหลือตัว เอาเลยเอาเลย เอา อย่าฟัง
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่พวกเราเก่งไอ้เนี่ยรู้มาก
ฉากแล้วไงเห็นสีพวกเราเลย
ไป
พี่สังพี่สังโรงพยาบาลก่อนพี่สัง
เดี๋ยวเอาอย่างนี้จริง
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องช่วยหรอกดูท่าทางไม่ถูกแล้ว
พี่สังแล้ว
เอางี้ก็ได้เอาสัตว์นี่ได้หมดเลยนะ
ได้หมดได้หมด
ตั๊กแตน
ชลดา
กุ้ง
สุทธิราช
ไก่
พันนิพา
ไปเล่นแก๊กซันตรงนู้นไป ไปตรงนั้นน่ะซอมไม้น่ะไปตรงนั้นน่ะไป
เทสดูอ้าวถามจริงๆจังๆ
ได้
อย่างคุณพ่อ
อีพอ
ต้องมีคำนำหน้า แม่
อีเม
น้องสาว
อีลา
เมีย
น่ารักจัง
น่ารักจังนี่คือเมียที่กรุงเทพหรือที่ฮ่องกง
โอ้ย